ความหวัง คือ พลังชีวิต การที่คนเราต้องดิ้นรนกระทำการต่างๆเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ แม้บางครั้งต้องฝ่าฟันอุปสรรคหรือความทุกข์ยากไม่หยุดหย่อน ก็เพราะมีสิ่งหนึ่งคอยกระตุ้นจิตใจให้เกิดพลัง สิ่งนั้นคือ ความหวัง คนที่เจ็บป่วย แม้จะทุกข์ทรมานด้วยโรคภัย แต่ก็อดทนเพราะหวังว่าจะหายป่วยกลับมามีสุขภาพดี คนที่ศึกษาเล่าเรียนต้องเหน็ดเหนื่อย อดหลับอดนอนดูตำรับตำรา ก็เพราะหวังว่าจะเรียนจบมีความรู้สามารถประกอบอาชีพได้ เมื่อประกอบอาชีพแล้วก็หวังความก้าวหน้า ความมั่นคงของชีวิตและครอบครัว ถึงความหวังจะเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต แต่การจะตั้งความหวังก็ต้องมีหลักมีเกณฑ์อยู่บ้าง เช่น หนึ่ง หวังในสิ่งที่เป็นไปได้ไม่เกินกำลังความสามารถ สอง หวังในเรื่องที่อาศัยปัจจัยภายนอกให้น้อยที่สุด สาม เมื่อตั้งความหวังแล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจัง สี่ ถ้ายังไม่ได้ดังที่หวังไว้ ก็ไม่ละทิ้งความหวังและความพยายามนั้น พึงระลึกไว้เสมอว่าการจะหวังนั้นง่าย การจะได้นั้นยาก เพราะความหวังไม่ต้องอาศัยกรรมคือการกระทำวิธีอะไร แค่นั่งนึกไปเรื่อยๆก็เสร็จแล้ว แต่การจะได้อย่างที่หวังต้องอาศัยการกระทำอย่างมีเหตุมีผล นับตั้งแต่ เริ่มตั้งความหวังเลยทีเดียว และการเดินไปตามแนวทางของเหตุผลนี้ เท่านั้น ที่จะทำให้ความหวังนั้น ไม่เป็นเพียงลมๆแล้งๆ หรือแม้จะผิดหวังก็ไม่ย่อท้อ เพราะมีสิ่งที่หวังนั่นแหละ เป็นพลังของชีวิต